อันนี้ผมเล่นไต่แรงธรรมดาก่อนนะครับเชิญพี่โมก่อนเผื่อเขาอยากเล่น เอาเล่นด้วยวะ เอาเล่นวะเฮ้ย ก็ชว
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะเราอะอะไรอะ
น ก็ชวนเล่นเล่นเปล่า
ที่มีสามคน
อ๋อได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รับคนเข้ากิวเหรอเห็นตอนแรกรับคนเข้ากิวอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ก็เนี่ยกำลังรับอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะกดก่อนตาหนึ่งไงเดี๋ยวพี่สร้างรีบสร้างกิลไวๆนะผมจะรีบไปถล่ม
ห้า ห้าชนห้าปะล่ะห้าชนห้าปะล่ะ
เดี๋ยวดิคนยังไม่มีพี่ใจเย็น
ห้าชนห้ามาเลยมาตาหนึ่งมาวอร์ม
ไม่ผมยังไม่คนไม่ครบ
ก็นี่ไงจินอ่ะก็เอามาเลยอีกสี่คนอ่ะคนที่เขาอยากสมัครกิวจินอ่ะจะได้เทไปเลยในตัว
ผมว่าผมรู้แล้วว่ามีใครบ้างอ่ะเดี๋ยวผมสร้างห้องพี่งานกับผมเลยมา
มาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สร้างเดี๋ยวพี่สร้าง
โอเคได้กิวปะทะกิวแบบเล็กๆครับมาดูว่ะกิว PODS จับ Jinzwaru
วัยรุ่นนอกซัดจะจัดหนักจัดเต็มเรานะเราเป็นวัยรุ่นเดมาเซียนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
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 สักหน่อยเว้ยเฮ้ย
เออเอาว่ะพี่พี่พี่ไม่ได้จริงจังพี่แค่แค่แค่พีน้องว่าทุกคนมีคนหิวแสงทุกคน
อ๋อ เชียร์แล้วแต่ละตัวกัตซิกอย่างเงี้ย ชิบะอย่างเงี้ยโอ้โหกะไม่ได้ขยับเลยตอนนี้ผมเห็นช่องแชทพี่เตรียมตัวเลยพี่ฝั่งไหนชนะก็ตัดคลิปลงช่องตัวเอง <laughs> อ่าแข่งกันอยู่เนี่ย สามารถที่จะ รอดปะ รอดอยู่ ทำไมพี่โมโหเจอ เอ ดี ซี ด้วยเอ้ยลืมปิดแมป พี่โม เอ ดี ซี นี่เป็นเป็นเมนเขาเลยนะ ว้าว ไม่ตายหรอก นี่ก็เดินมาทื่อๆอย่างนั้นได้เลยเหรอวะ เอาโดน สวย คุ้มไหมเนี่ยสองหนึ่งไม่คุ้มตรงนี้มีวอร์ดร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ใช้ได้อยู่ รับเสียงไปเรียบร้อย ประมาทไปประมาทฝั่งนู้นเกินไป บัฟดิบัฟดิ อุ้ยพลาดว่ะ โอเคไหลละไหลไหลไหลเฮียกูไหลกูอยากไหลกูอยากไหลให้กูไหลเหอะ ไม่อยากไหลอย่างนี้ดิ เฮ้ยขอร้อง ทำไมมันแพ้ได้ยังไงวะ แพ้ไฟเมื่อกี้ได้ยังไงอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ เดี๋ยวสเกลผมมาก็โอเคขึ้นแต่แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะสู้สเกลของไอ้นี่ได้หรือเปล่า ผมกลัวผมสู้สเกลของ ฝั่งนู้นไม่ไหวผมกลัวผมสู้สเกลของเวนไม่ได้อะแต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าเป็นเวนพี่ป๊อตก็โอเคอยู่ แค่แค่ต้องระวังบิดแข้งดึงแค่นั้นเอง สวยเอาดิเอาเอาตาย สวัสดีครับตายตาย ตาย แม่งหลบ แม่งเอ้ย damage ไม่พออีกนิดนึง สวย ตาย ได้ป้อมกลาง เฮ้ยเดี๋ยว ใส่สุดจังอะ เชี่ยเข้าไม่ได้กูเข้าไม่ได้กูเข้าไม่ได้เข้าแล้ว
Turret is under attack.
โอเค ระวัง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  damage มาโอ้เกือบตาย โดดไปเลยโดดไปเลยโดด damage อัดได้อัดไปเลยครับไม่ต้องกลัวล้านบางทีล้านไม่โดนไง โดน สิบห้าวิ ผมอยากกลับบ้านมากเลยตอนนี้ โอเค อุ้ยรีเวนมา อุ้ยถอยถอยถอยรีเวนเอาเหรอเอาจริงเหรอ สวย สวย พี่โมอยู่ไหนพี่โม พี่โมพี่ อุ้ยสวยโอเคได้สี่เสียสามคุ้มอยู่ น่าจะอันตีว่ะเสียดายเมื่อกี้ยิงรัวไปหน่อย รู้สึกดีที่กูไม่ได้กลับจริงๆถ้ากลับไปตอนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างป้อมกลาง มันจะล่อให้มาเอามังกรตรงนี้ นั่นไงเอาล่อกูได้ด้วย แม่งไม่ทันได้ฮิวเลยเวน อุ้ย สวยแต่แต่ damage ไม่มี ปิดแข้งเขาอะปิดแข้งตัวเดียวเลย เฮ้ยโฮเซนรอดเหรอ ถอยถอยถอยพอแล้วพอแล้วเสียหายพอแล้วเสียหายพอแล้ว เฮ้ยไม่เอาไม่เอาชานมอย่าตรงนั้นอย่าอย่าอยู่ตรงนั้นชานมไม่เอาสามคนไม่พอเฮียกูรู้สึกผิดเลยเมื่อกี้ เปิดอย่างสวยเลยวะ เฮ้ยตายปะน่ะ เฮ้ย โอ้ยชานมโอ้โหโฮเซน ไอชานม ป่าเขาไม่อยู่เอาได้เอาได้เอาได้ป่าเขาไม่อยู่เอาได้เลย มาอีกแล้วเฮียมั่งมาอีกแล้ว ขยันจะเข้ามา contest จริงๆเกือบโอ้ย ระวังระวังระวัง โดน ต่อยาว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 ไหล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 ผมไหลแล้วผมไหลแล้วมันเข้าหลังมันเข้าหลัง สวยยิงอีกเอาอีกเอาอีกเอายิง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  ยิงอีกยิงยิง ระวัง หิวเลือดจังวะอยากได้เลือดกันเนี้ยอยากได้เลือดอะครับ มาให้หน่อย ตอนนี้ผมขออย่างเดียวขอให้ผมได้ยิงแบบเมื่อกี้ให้เขาล้วงผมไม่ได้แบบเมื่อกี้ ถ้าเขาล้วงผมไม่ได้เขาแพ้ไฟ เวนเวน PODS ก็เวน PODS เดี๋ยววะ โดดมาละ ไม่ได้กลับไม่ต้อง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 กลับมึงอะเอาอีกป่ะ เอาอีกเอาอีกได้อีก เสียแล้วเสียแฟนแล้ว หลังเข้าดิ หิวให้หิวให้หิวให้ตายตายตายสวย พี่โมเหรอพี่โมเหรอฮะพี่โมอยู่ไหนฮะพี่โมอยู่ไหนพี่โมตายไม่โดน เก่งแค่ไหนวะฮะ เอาดิป้อมเนี่ยฮะเอาดิป้อมเนี่ยฮะ อืมเอาดิป้อมเนี่ยฮะ ขนาดไหนกันวะ โอเคต้องกลับบ้านไปกันคนนึงเหรอ มามังกรเลยมังกรได้อยู่ มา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 ได้อยู่ได้อยู่
Whatever, let's just start shooting.
ไม่โดน ไม่ contest มังกรได้ภาวนาให้ได้ โอเคมันจะดึงตรงนี้มันจะเด้งมาตรงนี้ เดี๋ยวพี่โม ไอ้เชี่ยโลนล็อก ได้อยู่ได้มาหามังกรคุ้มคุ้มอยู่ จะตายแล้วฮิตหนึ่งอ่ะรีเวนอ่ะสวยสวย เหลือเหลือนั่นตัวเดียว ชนะแล้วครับ เอาชัวร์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 ตีตีบ้านเอาชัวร์ชัวร์ชัวร์ไปไปไป ดันได้สองทางเลย เหลือแค่บารอนตอนเดียวอย่างเดียวตอนเนี้ย ชนะละถ้าเขามาเกิดไม่ทันห้าวิ ชนะห้า สี่สามชนะครับ และศพแรกของ Jinzwaru กิล คือ PODS ครับ รสชาติเลือดมันก็ดูดีนะเป็น PODS ก็เป็นคู่แข่งที่ตึงมือใช้ได้ แต่ยังไงเขาก็ตายอยู่ดีถือว่าเป็นรสชาติเลือดที่ดูดีเลยนะสำหรับสำหรับเอ่อ เลือด เลือดเอ่อ first blood ของเรานะครับถือว่าเป็นการเปิดสนามเป็นศพแรกครับเป็นศพแรกที่ดี สำหรับการหาคนเข้ากิล Jinzwaru ศพต่อไปจะเป็นใครอันนี้เราต้องไปรอดูกันต่อไปนะแต่ว่าศพแรกเป็น PODS ก็ โอเคครับ
จีจีเก่งมาก
พี่ดีใจว่าพี่พี่ได้เป็นศพแรกของ clan ผมอะ
ฮะ
พี่ได้เป็นศพแรกของกิลผมเลยนะ
โอ้โห สุดยอด
ขอบคุณพี่สำหรับหนึ่งคลิปเอาเข้าไปเอาเข้าไป พี่โอเดกำหมัด ขอมากพี่สนุกมากครับเอ้ยเมื่อกี้ตึงตึงมันมันจริงเฮ้ยแต่
ไม่ ไม่อะไรครับ